ไอ
อ๋อ มันก็จะไอสรุปว่าอะตอมเป็นหวัดหรืออะตอมแค่น้ำลายเหนียว
ใช่ น้ำลายเหนียว
น้ำลายเหนียวไม่ได้เป็นหวัดใช่ไหม
ใช่
ใครบอกอะตอมว่าน้ำลายเหนียว
เอาไปหนิง
ป้าหนิง
ใช่
น้ำลายเหนียว
ใช่น้ำลายเหนียว
ไม่ได้เป็นหวัด อ๋อ ไออย่างนี้ไม่ใช่หวัดเหรอลูก ฮะ ใช่หวัดไหม
เออ
อะตอมไอนี่อะตอมเป็นหวัดหรืออะตอมน้ำลายเหนียวครับ
น้ำลายเหนียว
อ๋อแล้วยังไงน้ำลายเหนียวแล้วกินไอติมได้เหรอ
มันอยู่ที่คอ เออ ไม่รู้ครับ
อ๋อ น้ำลายเหนียว แล้วหิวน้ำไหมถ้าน้ำลายเหนียวอ่ะ
ไม่
ไม่หิว แล้วไอเพราะว่าน้ำลายเหนียว แสดงว่ากินไอติมได้น่ะสิใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เป็นแบบนี้เอง
ใช่แบบนี้ใช่ไหม
หม่าม้าก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
แค่นี้ใช่ไหม
หม่าม้าไม่รู้เลยว่ามีโรคน้ำลายเหนียวด้วยเนี่ย
ใช่ แค่นี้
เพิ่งจะเคยได้ยินจากอะตอมเนี่ยแหละ
ใคร ใครเนี่ย
สรุปว่าจะกินไอติมของ KFC เหรอ
อะไร
จะกินไอติม KFC ใช่ไหม ฮะ
ใช่ครับ
อ่ะ ไปไอติมก็ไอติม